Okay, let's go.
พร้อมกับบาริสต้านะคะที่บอกเลยว่าจะนำกาแฟที่บอกเลยว่าน่าทานมาดริปให้เราได้ชมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบนะคะกับนักแสดงชื่อดังของเรานะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคุณวิน-เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แฟนคลับนะคะเดี๋ยวน้องมีนยืนตรงกลางเลยนะคะ ทักทายผ่านจอนิดนึงเพราะว่าเรามีไลฟ์สดบริเวณด้านหน้าด้วย เรามีแฟนคลับรออยู่อ่ะทักทายนิดนึงค่ะ
สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ผมวิน-เมธวินนะครับ สวัสดีแฟนๆที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
วู้โอ้โหนะคะชื่นอกชื่นใจนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องวินจะมาช่วยกันตกแต่งนะคะ ขนมหวานกันไปพร้อมกันพร้อมกับวันนี้นะคะพี่เฟิร์สมีบาริสต้าอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาจากน่านเลยนะคะ ที่จะมาดื่มกาแฟข้างน้องวินด้วยเนาะ
ได้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณภูวนาถเจริญรัตนนุกูลด้วยค่ะ จากแบรนด์กาแฟดอยสวนยาหลวงจังหวัดน่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้หลาย ๆ คนเคยทาน afternoon tea ใช่ไหมคะ ทานกาแฟคู่กับเบเกอรี่ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาทานกาแฟนะคะ คู่กับนี่เลยมาการองแล้วบอกว่าเป็นรสชาติพิเศษด้วยนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเดี๋ยวเราจะ drip โชว์บนเวที แล้วก็น้องวินจะเป็นคนที่ตกแต่งนะคะ เจ้าตัวน้องมาการองนี้ค่ะเอาละค่ะถ้าเริ่มต้นนะคะ
ได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตไปที่บาริสต้าบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรบ้างคะ
ครับก็
ค่ะ
ด้วยกาแฟที่นำมาเสนอในวันนี้เนี่ยครับ จากกาแฟดอยสวนยาหลวงจังหวัดน่าน
อืม
ซึ่งเป็น จี ไอ น้องใหม่ใน
ค่ะ
ด้านของกาแฟนะครับ ซึ่งก็จะนำเอกลักษณ์ของความเป็นดอกไม้สีขาวนะครับ แล้วก็ citrus fruit ในกาแฟนะครับ แล้วก็มีความเป็น
ค่ะ
herb เข้ามา เพื่อให้ match กับมาการองได้ลงตัวที่สุด
เออ อันนี้คือคิดมาแล้วว่าเป็น
ครับ
combination นะคะ
ครับผม
น้องวินเคยทานไหมเคยทานกาแฟจากทางภาคเหนือบ้างไหมคะ
เอ่อไม่เคยเลยครับพี่รอมาทานของพี่เลยครับ
เดี๋ยววันนี้ลองวันนี้ลองเดี๋ยวเราจะเป็น
รอเลยฮะ
co-chef กันไปด้วยกันนะอะ
ได้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มได้เลยค่ะคุณภูวนาถนะคะ จะเริ่มทำการ drip กาแฟนะคะ ระหว่างที่คุณภูวนาถทำทำการ drip กาแฟค่ะ น้องวินวันนี้เรามีมาการองที่จะให้มาตกแต่งด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
อันนี้เห็นบอกว่าเป็นรสชาติพิเศษเลยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นรสชาติอะไรเอ่ย เป็นทีรามิสุแฟตครอง
ทีรามิสุแฟตการองครับ
แฟตครองนะคะ
ครับผมจริงๆก็เป็นรสชาติที่
ค่ะ
permanent อยู่แล้วครับ คือเรียกว่ามีขายอยู่ตลอดแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เรียกว่าเอ่อคัดสรรที่จะเหมาะกับงานนี้อีเวนต์นี้ซึ่งเป็น
ค่ะ
coffee อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลือกเป็นทีรามิสุเข้ามาครับ
อืม อ่าทีรามิสุกับกาแฟจากน่านนะคะ เห็นบอกว่าร้าน Souri นี่เลยค่ะ อยู่ตรงข้ามเลยจริงๆแล้วมีหลายรสชาตินะคะแต่ว่าวันนี้เราเลือกแล้วว่ารสชาตินี้เนี่ยเหมาะกับกาแฟรสชาติแบบนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้น้องวินเริ่มทำการตกแต่งไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ได้รสชาติครับ ใช่ครับ ได้เลยครับ
เอาละค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นมาการองจาก Souri นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามเวทีนะคะ
ก็ใส่เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองทำสักสองชิ้นก็ได้นะคะ
โอเค
นี่ทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นกาแฟจากน่านนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อยู่ขวามือของเวทีค่ะ กาแฟดอยสวนยาหลงจากน่านนะคะสำหรับใครที่สนใจนะดูดริปแล้วแบบอยากจะทดลองทานนะคะแวะไปได้เลยค่ะสำหรับ Souri ค่ะ อยู่ตรงข้ามตรงนี้เลยนะคะ Mix and Match ได้เนาะเพราะว่าวันนี้การทานกาแฟของเราจะได้แบบมีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ So, alright, we would love to inform you that we have barista from the north of Thailand on Nan province. So, if you would like to taste the coffee from Nan, we have over there on the right hand side beside the stage from V I P. Alright, so for Macaron Souri, opposite here, actually we have much more flavors that you can come to taste. But for today, we choose tiramisu fat macaron that's suitable and the best cooperation with coffee from Nan province. อ่ะช่วงนี้น้องวินกำลังโรยเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบบาริสต้านะคะ กับอีกท่านหนึ่งก็จะแบบเป็นคนทำขนมหวานนะคะอันนี้เราจะใส่เป็นตัวของเบอร์รี่เข้าไปด้วยค่ะ ทีนี้นะคะกาแฟจากน่านนะคะเขาบอกว่ามีรสชาติที่มีหลาย texture เลยใช่ไหมคะคุณบัวนะคะ เห็นมีความ nutty ด้วย ใช่ไหม
อ่าครับ
มีความ floral ก็คือมีแบบความสดชื่นนะคะ
ก็กาแฟตัวนี้ได้
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น ค่ะ
White Floral ครับ
ไม่มีใครเห็นเลยค่ะ <laughs> ไม่มีใครเห็นนะคะอ่ะอันนี้ครั้งแรกเลยไหมคะ ครั้งแรกใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
ครั้งแรกในการตกแต่งมาการองนี่
ครั้งแรกฮะ
อันนี้ inspiration คืออะไรคะน้องวินคะลอง
inspiration ของอันนี้ก็คือ
<laughs> ค่ะ
ใช้สิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ให้ดีต่อ
ให้ทุกชิ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเติมใหม่นะ
นิดหน่อยครับครับ
เราเติมใหม่นี
ผมว่ามันไม่อ่ยากอยู่ฮะให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามีเรามีอีกหนึ่งชิ้นยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
โอเคครับ ขออนุญาตใช้มือ
ปกติชอบทานกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
ชอบทานมากครับ
ชอบทานมากปกติชอบทานเมนูอะไรคะ
ผมนี่เป็นคนที่ติดกาแฟมากคือตื่นมาจะต้องทานอเมริกาโน่ก่อนเลย
นี่ อ่าเหมาะเลย
นะครับแล้วก็
บอกเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่
รอบหน้าต้องแนะนำกาแฟสวนยาหลวงฮะ
ก็คือ อ่ะไหนแนะนำน้องวินหน่อย
อ่า
น้องวินบอกชอบทำกาแฟอเมริกาโน่แสดงว่ากาแฟจากดอยสวนยาหลวง ถูกใจน้องวินยังไงบ้าง คุณบัวนา
ก็
รสชาติเป็นยังไง
ต้องสอบถามน้องวินว่าปกติแล้วทาน
ครับ
taste ประมาณไหนก่อนครับ
ผมชอบทานแบบเป็นคั่วคั่วอ่อนครับพี่
ชอบรสชาติแบบไหน คั่วอ่อนอ่า
ไม่ได้เข้มเกินไปแล้วก็เพราะว่าผมชอบทานหลายแก้วไงผมก็เลยรู้สึกว่าคั่วอ่อนมันทำให้ผมทานได้แบบสองแก้วสามแก้วอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นคนทานกาแฟเยอะเบอร์นั้นเลยฮะคือตื่นมาสองสามแก้วตื่นมากินก่อนเลยสองสามแก้ว
สองสามแก้ว อเมริกาโน่
อเมริกาโน่ฮะ
ทั้งสามอ๋อในงานนี้เรามีเป็น
ใช่
ร้อยร้อยล้านเลย เดี๋ยวมีโอกาสนะคะเดี๋ยวไปเดินชมกันนะคะอ่า
ใช่ ครับ ครับคือถ้าทานกาแฟอย่างเดียวเนี่ยมันจะขมเกินไป
ใช่เราก็เลย
มันจะรู้สึกว่าฝาดคอเพราะฉะนั้นเราต้องตัดด้วย Souri
อ่า
ใช่เขาจะขายเป็นมาการองซึ่งมันทานคู่กาแฟได้อร่อย
โอ้โหนะคะ Souri เนี่ยเห็นบอกว่ามีหลายรสชาติเลยนะคะนอกจากรสชาตินี้มีอะไรที่แบบสามารถ
ใช่ครับ
mix and match กับอเมริกาโน่ได้บ้างไหมคะค่ะ
จริงๆจริงๆในร้านของ Souri เนี่ยมีเอ่อรสชาติเนี่ยทั้งหมดผลิตภัณฑ์ทั้งหมดร้อย
อืม
เอส เค ยู เลยครับก็คือมีหลายรสชาติมากๆมีหลายผลิตภัณฑ์มากๆแต่ว่าเราจะมีทั้งหมด
โอ้โห ค่ะ
สิบสอง รสชาติที่เป็น main หลักของ Souri
อืม
นะครับแล้วก็เราจะมีเรียกว่า seasonal flavor ของแต่ละช่วงเทศกาลแล้วก็แต่ละจังหวัดแต่ละภาคที่เราไปเนี่ยครับเราก็จะมีรสชาติจากประจำจังหวัดด้วย
ค่ะ อื
นะครับผม
ม ค่ะ มี seasonal flavors ด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถไปลองรับประทานได้นะคะ So we talk about macaron from Souri over there. Actually, they have like the many many flavors that actually we have seasonal flavors from the signature of each province. If you have a chance, you can go to taste this menu, and it's the best collaboration with macaron and coffee in this event as well. อันนี้นี่แต่งชิ้นที่สองแล้วนะคะ อ่ะด้านนู้นกำลังเรียบร้อยพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอะไรนะคุณภูวนาถย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นกาแฟ ice drip นะครับหรือว่า drip เย็นซึ่งซึ่งจะใช้วิธีการ
ดริปเย็นค่ะ
drip แบบ drip on ice เลยนะครับ
อ่าความพิเศษของเขาคืออะไรคะแก้วนี้ทำไมถึงเลือกมาคู่กับน้องวิน
ก็ ได้
Drip all night นี่คือพี่ drip มาทั้งคืนเลยเมื่อคืนไม่ได้นอน
<laughs> ซ้อมทั้งคืน
ไม่ใช่
อันนั้น on night ครับ
อ๋อนะ all
อ่า
อ่า
night โอเคขอโทษ
ถ้า on ice จะเป็น
ไม่น่าเล่นขอโทษ
แบบสเก็ตนะครับ
ก็อ๋อ
ได้ค่ะเล่นได้
โอเค
อ่า
ค่ะ รสชาติที่ได้เป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
รสชาติตัวนี้มี jasmine
จัสมินอ่า
แล้วก็ ดอกประมาณดอกชมพูบุพาให้รู้สึกคิดถึงน่าน
อ๋อ โอ้นี่เป็นดอกไม้ประจำน่านค่ะค่ะ
อ่า ใช่ครับ feel nutty
นัตตี
คล้ายๆถั่วลิสงที่น่าน
้ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็โกโก้โซนนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือ
แล้วก็มีความเป็น fruity อยู่เบาๆ
มีความ fruity
อ่าแสดงว่าจะเปรี้ยวนิดหน่อยไหมครับหรือว่าเปรี้ยวนิดนึง
ชอบ เปรี้ยวนิดนึงครับแล้วก็ มีความดอกไม้นิดนึง
ค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ปกติชอบคั่วอ่อนนี่เป็นโซนทรงไหนครับ
ได้ เป็นจริงๆผมจะชอบแบบที่มันละมุนหอมดื่มง่าย
อ่า อันนี้พอได้ไหมคะคุณบัวนาถ
ครับ
ถูกต้องเลยครับตัวนี้ถูกใจแน่นอนฮะ
ถูกต้องเลย เรื่องมาตรงโจทย์มากทั้งมา
ได้เลย
ครับ
การองแล้วก็คุณคุณวินด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
อ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะที่วันนี้อยากจะมานำเสนอทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นกาแฟนะคะจากกาแฟโดยสวนยาหลวงจากน่านแล้วก็ Souri นะคะ ขอบคุณคุณภูวนาถมากนะคะ ขอเสียงปรบมือนะคะกับคุณภูวนาถด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ น้องวินยังอยู่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตน้องวินถือผลงานนะคะถ่ายรูปให้พี่เฟิร์สนิดหนึ่งได้ไหมวันนี้มาตกแต่งมาการอง
อ๋อ ได้เลยครับ
Souri นะคะเอามองกล้องได้เลยค่ะแฟนคลับเป็นไงบ้างคะมาการองน่าทานไหมคะน่าทานไหมน่าทานเนาะเดี๋ยวไปไปทดลองทานได้นะคะ
กล้องไหนครับเนี่ย อ๋อโอเค
Souri อยู่ตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงนะเดี๋ยวพี่เฟิร์สขออนุญาตพูดคุยนะคะ พูดคุยกับน้องวินด้วยค่ะ เพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นคอกาแฟนะคะ โอเค เดี๋ยวทิ้งช่วงสักครู่หนึ่งค่ะ ก็วันนี้เรามีกาแฟหลากหลายชนิดเลยนะคะ ให้ได้มาทดลองทานกัน แล้วก็แน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะทานไม่ครบเพราะว่า สิบ วันนะคะ มาเก็บวันละร้านก็ยังไหวนะคะ So we have this event until seventh of September and we have over one thousand menu. Don't worry, you have a chance to come here every day to taste one menu per day right here and you can enjoy the river view by Chao Phraya River. อ่ะขอเสียงปรบมือนั้นกับน้องวินด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องวินคะพี่เฟิร์สขออนุญาตพูดคุยนิดนึงค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะอ่ะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ ได้เลย
มาร่วมงาน ICONIC CRAFT Coffee Expo สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ เป็นคอกาแฟด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆคือจริงๆต้องบอกอย่างที่ผมบอกเลยผมชอบดื่มกาแฟมากๆแล้วก็เป็นสายกาแฟตัวจริงครับก็ดีใจที่วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้นะครับแล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นถึงความสำคัญของงานนี้เลยกันว่าเป็นการรวมเมล็ดกาแฟไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าบาริสต้าคนไทยฝีมือคนไทยครับเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ
กาแฟไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
อืม ทีนี้ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟ ถ้าสมมุติว่าให้เปรียบตัวเองเป็นเมนูกาแฟ คิดว่าตัวเองเป็นเมนูอะไรคะ
อืม
นี่
อ่า
เมนูอะไรดี
คาปูไหมฮะ
ค่ะเพราะอะไรคะ เพราะอะไรเป็นคาปูชิโน่เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่ากลมมันกลมกล่อม
มันกลมกล่อมนะ อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ
โอเคค่ะ <laughs> เป็นคาปูชิโน่นะคะ แต่ว่าเมื่อคุณวินเป็นกาแฟเป็นคาปูชิโน่แล้ว สมมติว่าแฟนคลับล่ะคะ เป็นขนมหวานอย่างมาการองแบรนด์ Souri แบบนี้ทานคู่กันแบบนี้
ครับ
อยากให้แฟนคลับเป็นรสชาติอะไรดีคะอ่า
แฟนคลับเป็นรสชาติอะไรเหรอ
อ่ะคู่กับคาปูชิโน่
ผมว่าแฟนคลับผมหลากหลายเหมือนกันนะ
รสชาติอะไรดีรสชาติอะไรดี <laughs> เอาแบบกลมกล่อมเหมือนกันไหมทานแล้วอร่อยสุดๆ
อ่า ผมว่าเลมอนพาย
เพราะอะไรคะเมลอนพายมีความ
เพราะว่า มันมีความ
อืม
มันมีความแบบว่ากลมกล่อมแต่ว่าแอบเปรี้ยวเปรี้ยวในที่นี้หมายถึงว่าเขามีความฉูดฉาดบางอย่าง
สดฉาดสดชื่
มีความแบบว่ามีมุกตลกมีคอนเทนต์ฮาฮาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
น อ่า สนุกสนาน นะคะ ก็ทานคู่กันกับคาปูชิโน่นะคะสุดท้ายอยากให้คุณวินช่วยเชิญชวนคนที่ชอบดื่มกาแฟมาที่งานนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรามีกัน สิบ วันจนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนค่ะ
ได้ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่งาน ICONIC Craft Expo นะครับผมที่รวมร้านกาแฟทั่วไทยเลยนะครับ
อืม
หลากหลายร้านกาแฟมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองชิมหลากหลายแบรนด์หลากหลายร้านที่นี่นะครับ
โอเคค่ะเป็นว่าฝากไปด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบการทานกาแฟงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณวินด้วยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณวินด้านนี้นิดนึงนะคะ
ครับ
อยู่ต่อบนเวทีนิดนึงนะคะ
ไม่มีอะไรขนาดนั้น อย่าเพิ่งหลับ
เกือบละ
เราเรามางานกาแฟเราตื่นตื่น
ใช่ตื่นเลย ตาตึงเลย
คือที่เห็นไอ้นี่อยู่คือกำลังถ่ายมาให้ตื่น
ใช่ตอนเนี้ย
อ่ะ สวัสดีค่ะคุณวิน
สวัสดีครับ ครับผมวันนี้วินก็มาร่วมงาน ICONIC Craft Coffee Expo นะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับ
อืม
ใช่เป็นสายกาแฟเลยตื่นมานี่คือต้องกินก่อนประมาณสองสามแก้วทุกเช้าใช่เป็นคนติดกาแฟเบอร์นั้นเลยครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็ต้องกินอีก เป็นแบบจะเริ่มผสมนมแล้วถ้าเป็นช่วงบ่าย
โดยโดยกาแฟโดยปกติรสชาติกาแฟของคุณวินจะเป็นแบบไหน
จะเป็นแบบว่าอเมริกาโน่ตอนเช้านะครับ
ในตอนนี้นะคะก็ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เดินเยี่ยมชมงานค่ะแล้วก็มาถึง
ครับ ท่านประหลัดเนี่ยก็จะ
ในส่วนของ Iconic Craft
เชิญ ถ้าตลาดกินกาแฟนิดนึง
นะคะ หรือ Iconic Craft ค่ะ
ยังไงดี
ก็จะมีเมนูนะคะที่สามารถทานได้เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ
ได้ไหมครับเสียง
ก็จะมี ประเทศจิตนะคะที่ได้มีการนำเสนอบนเวทีนะคะ จริงๆแล้วเรามีหลายเมนูนะคะอยากจะให้มาทดลอง
ให้ลูกไปก่อนค่ะ
โอเค
โอเค
ได้เหรอ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เป็นเป็นสายอเมริกาโน่
ครับ ใช่ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นสายอเมริกาโน่ครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นผสมนมเป็นคาปูชิโน่ลาเต้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เอ้ย
เป็นคนกินกาแฟเยอะขนาด
กินกาแฟเยอะมากพี่ คือผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก เพราะว่ารู้สึกว่าพอแบบตอนเช้ามีกาแฟเข้าเข้าร่างกายแล้วมันทำให้เราแบบกระฉับกระเฉงมากขึ้นตื่นมากขึ้นครับ
โดยปกติเป็นคนตื่นเช้าขนาด
ปกติตื่นประมาณแปดโมง ใช่ก็ก็จะตื่นแบบนี้เป็น routine อยู่แล้วไม่มีงานก็จะตื่นประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราจะพยายามให้แบบร่างกายมันชินกับเวลาที่เราแบบให้เป็นรูปของมันครับ
ซึ่งกาแฟช่วยช่วยคุณได้ยังไงตลอดการทำงานทั้งวัน
ช่วยช่วยช่วยมาตลอด ก็ต้องมีกาแฟตลอด หรือว่าบางทีระหว่างวันเนี้ย เรารู้สึกเหนื่อยล้าเราก็จะกินกาแฟละ
กาแฟกับพี่เหมือนกันยังไงอะ
กาแฟกับผมเหรอฮะ ก็ เออโหเร็วเหลือเกินเลยพี่ฝนพี่ฝนไม่เตรียมเลยจังหวะเนี้ยผมงงละ
แต่ว่าแบบ
ครับก็
คนเขาเปรียบเทียบกาแฟทำให้ใจสั่นไงเออ
ก็เป็นเป็นคน active เหมือนกันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าใจสั่นกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปเรื่อยครับ
อ่ะให้ฝากงานดี
ครับ ครับฝากด้วยนะครับกับ Iconic Craft Expo นะครับผม Coffee Expo นะครับก็มีร้านกาแฟหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีร้าน Souri ด้วยนะครับอยู่ที่นี่ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
เออตอนนี้ก็คือเปิดสาขาช่ำแล้วนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ขยายสาขาเรื่อยๆครับจนถึงจนถึงปลายปีแล้วก็ปีหน้าด้วยครับแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกว่าพยายามที่จะไปให้ครบทุกภาคอยากให้คนไทยทั่วประเทศได้ทานครับ
อืม แต่ที่คือฮาเขาบอกว่ามันมีรสชาติใหม่
มีรสชาติใหม่
เออทำไมอ่ะกล้วยตากมันคืออะไรอ่ะ
กล้วยตากก็คือคือผมให้โจทย์ อาร์ แอนด์ ดี ทีมของผมไปว่าผมต้องการรสชาติประจำจังหวัดของพยายามให้ได้มากที่สุดทุกจังหวัดที่ผมไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะสร้าง signature ของสาขานั้นด้วยแล้วก็อยากให้ให้คนประจำจังหวัดก็ ก็ก็ได้ได้ชิมเลยครับ ครับเสียงค่อนข้างหลากหลายนิดนึง เสียงหลากหลายใช่ครับแล้วก็เอ่อจริงๆยังมีอีกหลายรสชาติเลยที่เราจะไปเปิดสาขาในอนาคตพี่ฝนต้องตั้งใจฟังนะเพราะว่า
ทุกคนอยากมีส่วนร่วม ค่ะ เออ เออ
มีมีอีกหลายสาขาในอนาคตครับที่เราจะไปเปิดต่างจังหวัดแล้วก็จะมีเมนูพิเศษสำหรับจังหวัดนั้นด้วย
อืมแต่เริ่มต้นที่อันนี้
ใช่เริ่มต้นที่ จริงๆที่เอ่อ ที่ชลบุรีที่กำลังจะเปิดพรุ่งนี้แล้วด้วยครับก็จะมีเมนูพิเศษเหมือนกัน
พอบอกได้ไหมคะว่าเออเป็นของดีจังหวัดชลบุรีแบบไหนอะไรยังไง
เป็น ขนมไทย
ข้าวหลามเขาบอกข้าวหลาม
เฮ้ย
ข้าวหลาม เขาบอกข้าวหลาม
ใครพูดใครพูด
เออ อ่ะแปลว่าพยายามที่จะให้พอไปเปิดจังหวัดต่างๆก็คือเป็น signature
ใช่ครับ ให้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 มี signature ของแต่ละจังหวัดนั้นแล้วก็เป็นรสชาติท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดครับ
แต่อย่างนี้ก็คือแผนที่จะไปเปิดต่างประเทศก็คือเหมือนจะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าปีนี้ก็คือเปิดต่างจังหวัดเยอะ
พยายามครับพยายามก็เป็นหนึ่งในในเป้าหมายของบริษัทแล้วก็เป้าหมายของแบรนด์ของผมด้วยที่อยากจะไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งจบไปนะคะซีรีส์
ครับ ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผม
คุณอาจีน
คุณอาจินใช่ครับผมก็ใครยังไม่ได้ดูนะครับฝากด้วยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับทาง
เออ
Netflix นะครับครบห้าตอนดูคืนเดียวตอนเดียวแบบทีเดียวรวดเดียวจบได้เลยครับ
เออแต่ที่คือฮาคือรูปที่ลงในไอจีเนี่ยค่ะคุณอาจีนยังไงอะคะ
ครับ ก็
มัน
กินไข่ต้มมื้อละสิบฟองนะครับก็เลยแบบเก็บรูปนี้มานานมากแบบรอรอจังหวะรอจังหวะละก็คือเราจะโพสเร็วไปไม่ได้เดี๋ยวมันไม่น่าตื่นเต้นเลยเราก็เลยต้องรอแบบใกล้จะ อี พี สุดท้ายแล้วเราค่อยโพสทีเดียวครับก็เลยได้จังหวะขอโชว์ที่กินไข่ต้มมาซะหน่อยนะครับ
เออ ทุกคนฮือฮามากเหมือนกัน
ครับผมก็พยายามที่จะแบบทำให้ร่างกายมันใหญ่ขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มันก็อะไรฮะ
เออ ก็กำลังดู
ครับผมพยายามทำให้แบบตัวมันใหญ่ขึ้น
อืม
ใช่
การรักษาร่างนี้ให้ให้มันอยู่เป็นยาก
ยากมากจริงๆตอนเนี้ยก็ยังไม่ใหญ่เท่าตอนนั้นนะตอนนั้นใหญ่มากเพราะว่าตอนนั้นคือกินไข่ต้มมื้อละสิบฟองจริงๆอ่ะคือพยายามกินให้ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือยังแบบยังฉีกไปกินอย่างอื่นบ้างกินของที่มันไม่ได้ healthy บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบยังอาจจะไม่ได้หุ่นเท่าตอนนั้นแต่ว่าพยายามจะเร่งกลับขึ้นมาอยู่
ทำไมถึงตอนนั้นถึงอยากให้ใหญ่ขนาดนั้น
อยากลอง อยากลองทั้งๆที่ไม่ได้มีซีนถอดเสื้อเยอะด้วยนะ <laughs> ประเด็นน่ะใส่เสื้อเกือบทุกซีน
เออ
เล่นซะใหญ่เลยครับก็อยากลองดูอยากรู้สึกว่าเอออยากจะลองครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบถ้าใหญ่สุดของเรามันจะไปได้ประมาณไหนอะไรเงี้ย
เออ ตอนแรกพี่โอเขาบอกว่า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 พี่วินจะต้องแบบ นี่
คือตอนแรกเราเราก็ เราก็รู้แหละว่าเดี๋ยวพี่โอต้องให้ถอดเสื้อแน่เลยอะไรเงี้ยแบบรู้ในใจเพราะว่าภาคหนึ่งมันมีต้องถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับภาคสองเราก็เลยเตรียมตัวอย่างดีเลยครับเล่นฟิตกล้ามอย่างใหญ่เลยร่างมาและพร้อมร่างทอนประกบปรากฏไม่มีถอดเสื้อเลยผมงงมาก
อ่า
คือใส่เสื้อแน่นอยู่ข้างในอย่างเดียวเลยเออไม่ได้โชว์เลยเลยโชว์เองเลยเลยกันแต่จริง
เออ แล้วทำไมเราไม่ request บอกพี่โอว่าเราเตรียมมาเออ
อ่ะมันก็จะดูแบบพยายามเกินไปไงเออ
นี่คือคาดหวังเลยนะเพราะว่าตอนภาคแรกคือแบบอุ้ยอย่างเงี้ยไง
ใช่ผมก็ในใจผมก็เป็นอย่างนั้นแหละก่อนถ่ายแต่พอถ่ายไปเรื่อยเอ้ยไอ้ซีนนี้ก็ยังไม่ถอดเหรอโอเคจนจบแล้วก็ยังแทบไม่ได้ถอดเลยอะไรเงี้ย
เออ ก็เลยถอดโชว์ซะหน่อย
ก็เลยโชว์ช่องทางตัวเองเลย
เออ
ครับผมก็หวังว่าจะชอบนะ
อุ้ยถ้าชอบจะทำบ่อยๆเหรอคะ
จะพยายามฮะพยายามเพราะว่ามันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะสู้กับความอยากกินสิ่งต่างๆของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันกินไข่ต้มแทบจะทุกมื้อจริงๆแล้วก็ต้องยัดเข้าไปในขณะที่เราไม่อยากกินอะไรเงี้ยตอนนั้นใช่ครับ
แล้วแล้ว แล้วร่างที่ได้มามันได้มันใหญ่ตามที่เราตั้งใจไหม
ใหญ่นะก็โอเคเลยนะตอนนั้นตอนนั้นโอเคเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะลองดูว่าถ้าจะทำให้แบบร่างเราใหญ่ขึ้นอ่ะเราจะต้องกินเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็ ตอบโจทย์ตอบโจทย์
เออแล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้พยายามอยู่ครับพยายามจะกลับไปอยู่
ไม่เพราะว่าถามชายแต่ละวงเขายกให้คุณเบอร์หนึ่ง
จริงเหรอ
ที่เขาฟิตกันมาเขาบอกว่าแบบเขายกให้คุณ
อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อุ้ย
<laughs> ไม่หรอกแต่ว่า คือตอนนี้ก็ยังไม่เท่าตอนนั้น มากแต่ว่าตอนนี้พยายามจะกลับไปให้เป็นเหมือนตอนนั้นอยู่
แต่ถ้าเราไม่เท่าตอนนั้นเราจะอุ้มนางเอกขึ้นมาได้หรอ
พยายามพยายาม เอารู้แล้วเหรอครับว่าผมจะต้องอุ้มหรือไม่ต้องอุ้มผมไม่แน่ใจอะแน่ใจเฮ้ยแต่ว่าทุกคนก็ฟิตหุ่นกันเต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนี่โอ้โหตอนไปแบบไปเวิร์กช็อปไป training ต่อยมวยก็ไม่ธรรมดานะใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามกันก็โหทรงดีกันมากๆครับ
เพราะเท่าที่เห็นที่คุณไปแบบเออเวิร์กช็อปไปปีนป่ายไปต่อยกันนี่ก็คือแบบแต่ละคนทุ่มเทมากนะคะ
ใช่ ทุ่มเทมากก็คือมันหนักทั้งแบบนอกจาก skill การแสดงแล้วยังร่างกายของเราอีกที่ต้องเตรียมให้พร้อมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า period มันก็เลยสถานที่แต่ละที่เราจะต้องไปถ่ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างโหดแล้วก็ค่อนข้างร้อนมากๆนะครับอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะครับ
แต่ดีใจด้วยนะคะพอได้เลิกมีคิวหนึ่งแล้ว
<laughs> ในที่สุดฮะในที่สุด
จุดพูเลยอ่ะ
เลื่อนมาเป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ยครับก็ก็ดีใจครับที่ได้เปิดกล้องสักทีครับ
เออ ยังยังอ่ะก็ก็คือแต่ว่าคุณวิน คุณวินได้เริ่มเข้าฉากยัง
ผมยังไม่ได้เริ่มเลยฮะแต่ว่าใกล้แล้วเหมือนกันครับผมผมก็จะเป็นอีกคิวถัดไปที่ที่จะมีการถ่ายทำก็น่าจะเริ่มมีวินแล้ว
อ่ารอดูเลยนะคะ ว่าค่ะขี่ม้ากับรำกระบี่
<laughs>
รำเนี่ยอยากดูเลย
ขี่ม้าน่าจะได้อยู่แต่รำนี่ไม่มั่นใจฮะ
อ่า เออแต่ก็ได้ไป
ต้องรอดู
แต่ได้เป็นเรียนบ้างไหม
เรียนเอ่อเรียนด้วยครับคือตอนที่เราไปเรียนต่อยมวยเขาก็สอนด้วยสอนสอนเจิญสอนคออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอีกอย่างขอถามเลยที่ที่มีคนพูดถึงคุณแม่
ครับ
ที่เราไปเป็นต่อแบบเ
เออเออ
ครับ ได้ครับ
คือคือยังไงก็ไม่เลิกใช่ไหมคะ
คือยังไงก็ไม่ยอม
มีคนมีคนติดต่อขอเลิกบ้างหรือยังคะหรือว่ามีแต่คนบอกว่าไม่เลิก
ใช่
ไม่ได้
ไม่มีเลยมีแต่คนทักมาว่าจะให้เท่าไหร่
เออ อ่ะตรงนี้เลยเท่าไหร่เอาเลย
ผมบอกว่าให้มากกว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเงินอย่างเดียว
เออ
นะครับเราอาจจะให้เป็น หุ้นไหมเออให้มาให้มาทำงานไหมให้มา
เออ
เป็นพนักงานบริษัทเราไหม <laughs> มันไปได้หลายอย่างไปได้หลายอย่างครับ
เราจะเปิด
แต่ถ้าจะเป็นสะใภ้ของบ้านพี่วินนี่คือ ยังมีโอกาสอยู่ไหมคะคิวยาวไหมคะ
ครับ โอ้ก็ ต้องลองถามคนที่ต่อดูครับ
เออ
<laughs>
รีวิวหน่อยถ้าเป็นสะใภ้บ้านนี้จะ
ครับ
มีดีอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างสมนาคุณหน่อยสิ เพราะว่ามีฉะนั้นเขาบอกแล้วนะว่าคุณแม่
ครับ ได้อะไรมา
เออคุณแม่
ครับก็
เออ
ผมว่าผมก็จะดูแลให้สบายที่สุดไปตลอดชีวิตครับ
เออ อ่ะคิวยาวไปถึงดวงจันทร์ละโอเค เออ
ครับ
โอเค
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่วิน
โอเคขอบคุณนะครับ